สวัสดีครับวันนี้กินทั่วทิศนะฮะวันนี้เราก็เดินทางกลับไปบ้านที่เหนือนะครับก็มื้อเช้านี้นะครับก็แวะกินร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเด็กชายโก๋นก่อนนะฮะ เห็นสโลแกนเขาไหมไม่ดังแต่อร่อยนะครับ ก็ เราออกจากบ้านที่กรุงเทพมาประมาณ 8:30 กว่าๆนะฮะ ส่วนร้านเด็กชายโก๋นนะครับอยู่ที่ปั๊มน้ำมันบางจากนะครับ เส้นสายเอเชียนะฮะอยู่ในเขตอยุธยานะครับสังเกตง่ายๆเลยนะเด็กชายโก๋นะฮะจะอยู่ติดกับร้านข้าวแกงแม่เสียนนะปั๊มนี้นะครับปั๊มนี้จะบอกให้ด้วยว่ามีที่ชาร์จรถด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลงไปสั่งอาหารกันเลยดีกว่า นี่บรรยากาศนะฮะ มืดๆหน่อยนะ สวัสดีครับวันนี้กินทั่วอาทิตย์นะฮะเรามาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเด็กชายโก๋นะครับ ก็มีนะฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือมีทั้งเนื้อและหมูนะครับราคาก็ตามนี้เลยนะ ประมาณนี้ อันนี้ผมสั่งมานะฮะก็เป็นเส้นเล็กนะครับกับเกาเหลาแล้วก็ข้าวเปล่านะ บรรยากาศก็โอเคนะดีใช้ได้เลยครับเป็นทุ่งนา มีลมเย็นๆมานะครับ ประมาณนี้บรรยากาศ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะดูซิว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะกับรสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือเด็กชายโก๋นะครับเขาบอกว่าไม่ดังแต่อร่อยนะฮะ เป็นวลีเด็ดเลยนะฮะไม่ดังแต่อร่อย นี่นะครับเกาเหลาที่ผมสั่งมานะฮะก็จะมีเป็นลูกชิ้นหมูแบบนี้นะฮะแล้วก็มีเป็นหมู นี่น่าจะเป็นหมูหมักนะครับ มาเดี๋ยวเราปรุงกันเลยดีกว่า สูตรที่ผมกินนะครับก็จะใส่พริกประมาณนี้นะไม่เยอะมาก แล้วก็ใส่ น้ำส้มประมาณช้อนหนึ่งนะครับ แค่นี้นะฮะน้ำปลาน้ำตาลไม่ใส่เลยนะครับเพราะว่า เนี่ยในน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันมีน้ำซอสปรุงรสอยู่แล้วนะมันก็มีความเค็มอยู่แล้วด้วยครับ คนให้เข้ากันนะชิมน้ำสักหน่อยชิมดู โอเคแล้วพริกเขาเผ็ดดีนะใส่นิดเดียวนี่ก็เผ็ดแล้วล่ะ โอเค ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยบางที่เนี่ยเขาก็ใส่เป็นผักคะน้านะฮะแต่จริงๆแล้วมันต้องใส่เป็นผักบุ้งนะ ลองกินกับข้าวดูนะครับเกาเหลา หมูนุ่มดีนะฮะหมูถือว่าไม่แข็งนะครับก็ถือว่าเป็นมื้อแรกของวันนี้นะวันนี้เราเดินทางมาตอนเช้านะครับ ก็ได้กินมื้อเช้าก็ที่ นี่แหละฮะร้านเด็กชายโก๋นก๋วยเตี๋ยวเรือนะสโลแกนเขาไม่ดังแต่อร่อย น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือค่อนข้างเข้มข้นนะ นี่น่าจะเป็นหมูเปื่อยนะ นุ่มๆ ดีนะ กินแบบนี้ดูบรรยากาศท้องทุ่งนาไปด้วยเห็นไหม หน้าถนนนี่มีสายเอเชียเห็นไหมมีรถวิ่งอยู่ อ๋อไม่ครับ ลูกชิ้นหมูนะฮะ ก็ เนื้อเด้งๆดีนะ เคี้ยวไปนี่ยังไม่เจอเอ็นเลย หิวนะครับ เช้านี้นี่หิวมากเลย ไม่รู้จะพูดอะไร เดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทางอีกไกลนะครับ วันนี้นะฮะ ก็กำลังเดินทางนะฮะ กลับขึ้นเหนือนะ หลังจากที่มาอยู่บ้านที่กรุงเทพได้เดือนหนึ่งก็กลับขึ้นเหนือนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วกันนะ นี่แหละครับ เพราะความหิวนะ แป๊บเดียวก็จะหมดแล้วนะฮะ ที่นี่ดีอย่างนึงนะครับ หมูเขานิ่มดี แล้วก็ลูกชิ้นนิ่มดี ลูกชิ้นนี่กัดไปยังไม่เจอเอ็นเลยนะ อากาศดีดี เนี่ย ลมพัดตลอดเลย หมูเปื่อยเขาก็ ไม่ได้เหนียวมากนะฮะ ก็นุ่มดี เนี่ย หมูเปื่อย ติดมันมานิดนึง แนะนำนะครับ ใครที่จะมากินนะฮะ พริกอย่าใส่มากนะ เพราะว่าพริกที่นี่เผ็ดนะฮะ ใส่นิดเดียวก็เผ็ดแล้ว